เฮ้ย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  UFO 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 โอ้โหโอ้โห
Yeah, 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 yeah.
เฮ้ยเฮ้ยเราเฮ้ยเอาเอาเอากราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับสำหรับวันนี้นะฮะ map เก้าสิบเก้าคืนในป่าโอเครอบนี้เราพูดไม่ผิดละโอเคไม่เบอร์ไม่เบอร์ <laughs> โอเค map เก้าสิบเก้าคืนในป่าอัปเดตครั้งที่สามครับโอ้โหถือว่าเป็น อี พี สองของคลิปนี้นะฮะในช่องของเรานะครับคลิปสองก็ได้อัปเดตเลยนะฮะวันนี้ผมจะมารีวิวอ่าอัปเดตใหม่นะครับผมว่ามีอะไรบ้างนะฮะแต่ก่อนที่จะไปครับไอ้ข้างหลังคลิปก่อนหน้านี้มีคนแซวผมนะฮะพี่นั่นหลังอะไรอะอยู่ข้างหลังอย่างนั้นอย่างนี้ก็อย่างที่คิดนั่นแหละครับแต่ต้องบอกก่อนว่าผมไม่ได้เอามาดื่มเองนะฮะคือ เอ่อจะจัดงานเลี้ยงนะครับก็เลยซื้อมาตุนไว้แล้วแบบมันเยอะไงก็เลยต้องเอามาเก็บไว้ในห้องคอมด้วยแต่ตอนที่ผมอัดคลิปอะคลิปก่อนหน้าเนี้ยผมลืมดูว่ามัน <laughs> มันปิดไม่มิดนะฮะก็เลยต้องเบลอไว้นะครับเดี๋ยวโดนนู่นโดนนี่เกี่ยวกับ YouTube นะฮะโอเคสำหรับวันนี้ครับอัปเดตใหม่นะฮะมีอะไรบ้างหลักๆเลยเท่าที่รู้นะผมไม่รู้ว่ามีมากกว่านั้นไหมคือมี UFO นะครับแต่อาชีพเห็นว่ามีอาชีพใหม่เข้ามามาดูซิ อาชีพใหม่อาชีพใหม่ พูดได้คำเดียวเลยว่าเท่มากแต่ เพ <laughs> ชรไม่พอ Robux ไม่มี เอาไว้ก่อนแล้วกันเนาะ <laughs> มาเพื่อนๆทุกคนครับเราจะไปลุยกันครับผมสามคนนะวันนี้จะมีผมมีพี่ข้าวหุงแล้วก็พี่แฟนต้านะครับพี่แฟนต้าเล่นตัวผู้หญิงนะฮะเขาจะเข้าสู่เข้าสู่วงการแบบเจ๊หงไงเออเขาก็เลยแต่งตัวเป็นผู้หญิงนะครับ What? เข้าเกมมาเราก็เจอกับมนุษย์ต่างดาวเลยครับซึ่ง เก็บได้ด้วยผมเชื่อว่าศพนะฮะแล้วก็ไออุปกรณ์เนี่ยทำอะไรได้สักอย่างหนึ่งแน่ๆเดี๋ยวผมเก็บมาไว้ก่อนศพต่างดาวกับอุปกรณ์ชิ้นนี้นะครับต้องทำอะไรได้แน่นอนแต่ตอนนี้ยังไม่รู้ว่าทำอะไรได้เพราะงั้นแล้วก่อกองไฟก่อน โอเคครับท่านผู้ชมครับเดี๋ยวช่วงนี้นะฮะมันจะดูน่าเบื่อไปนะครับเดี๋ยวเราจะตัดภาพไปถึงตอนที่เราเนี่ยฟาร์มทุกอย่างเสร็จนะฮะแล้วก็สร้างบ้านได้ระดับหนึ่งก็แล้วกันครับส่วนมีอะไรน่าสนใจเพิ่มเข้ามานะฮะเดี๋ยวผมจะอัดให้ทุกคนดูอีกทีหนึ่งนะฮะโอเคปะตัดภาพครับ เฮ้ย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  UFO UFO เฮ้ย UFO มา UFO มา เอาแล้วทำไงรับมือไงอะ
เฮ้ยอะไรมา
ยู เอฟ โอ โอ้โหโอ้โห
Yeah, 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 yeah.
เฮ้ยเฮ้ยเราเฮ้ยเอาเอาอะ อืม
เฮ้ย
เรายิงมันได้ไหมอะ
ว่าเราต้องหลบหรือว่าเราต้องหลบ
เฮ้ย
หลบหลบ
จู่ๆก็โผล่มาท่านผู้ชม ไม่ทันตั้งตัวเลย
ไอตัวนั้นในยานอะ
โอ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยตัวตัว UFO ตก
เสียงฟัง
UFO ตก
ไหน
นี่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 เฮ้ยแต่ว่าต้องมีปืนมายิงมันตัวปืนมายิงมัน
ไหนไหนไหนโอเคโอเค
เดี๋ยว
อืออืออือ
ไอ้นี่อาจจะได้ใช้ครับไอ้นี่อาจจะได้ใช้เก็บมาเลย เก็บมา
ไปไป
ต้องได้ใช้แน่
ชาร์จเต็มแล้ว
เฮ้ย ยู เอฟโอ
มา
ตก
จะมาลุกลานโลกฉันเหรอ
มันมีทางเข้ามีอะไรได้เข้าไหมอะ
มัน drop อันเนี้ยเนี่ยเนี่ยเนี่ย
นี่ไงนี่ไงทางเข้ามันอะ
เลเซอร์
ต้องใช้นี่ปะ ต้องใช้ไหม ห้องคนขับอุ้ยดาบอุ้ยดาบ
เอามายังไง
มันตกอยู่ตรงนี้ทุกคนไม่เห็นน่ะ <laughs> ก็ได้แล้วเนี่ยมันตกอยู่ตรงพื้นเลย แต่ว่านี่มันเข้า
อ๋อมันก็คงมีแค่นี้อะเนาะมันเข้าไปข้างในไม่ได้
เข้าไปข้างในไม่ได้อะ
ไหนเอาดาบมาดูหน่อยดิทิ้งมาดูทิ้ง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 เลย
ทิ้งไม่ได้แล้วทิ้งไม่ได้แล้วดาบ lightsaber เฮ้ย ลำนี้ลำสีเขียวท่านผู้ชม เฮ้ยปึ๊บ โดดโดดอุ้ยอุ้ยลุบลุบลุบ ผมแทงผมแทงผมแทง ผมแทง ฮึบ ฮึบ ฮึบฮึบนี่ตีอีตุยตุยไหมตุยเฮ้ยอันนี้เข้าได้อันนี้เข้าได้ อันนี้เข้าได้ กด E กด E กด E แล้วจะ warp ไปไหนโอ้ย เฮ้ยนี่เรา warp มาไหนเนี่ยเฮ้ย ที่ไหนเนี่ยเฮ้ยตรงนี้มีตรงนี้มีต่างดาวเฮ้ยคุณคุณจะตายจะตายคุณจะตายคุณจะตาย ตัวช่วยด้วยตัว อ้าสวยตัวเหลือนิดเดียวเลือดมันเหลือนิดเดียวเลือดมันเหลือนิดเดียวตัวเลือดมันเหลือนิดเดียวยิงมันเลยเลือดมันเหลือนิดเดียวอ้า เฮ้ย อ้าวสแกนตัวต้องเอาศพมนุษย์ต่างดาวไปสแกนป้าเอาศพมนุษย์ต่างดาวไปสแกนเขาว่าแล้วเชียวมันต้องได้ใช้ยิงด้วยเออ เอาศพหัวหน้าไปสแกน ตัวตัวมาเอาเขาเข้ากระเป๋าหน่อยเขาอยากเข้าไปดูด้วยมาเก็บเขาเข้ากระเป๋าหน่อยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมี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  โอ้ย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  โอ้ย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  ปัง ตัวเขาอยากดูด้วยเก็บเขาเข้ากระเป๋าหน่อย
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยมาไงเนี่ยมาไง
แกไม่ปลอดภัยไม่ปลอดภัยทุกคน
งั้น งั้นถอยก่อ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 น
ไม่ปลอดภัยไม่ปลอดภัย
เออเกือบไปแล้ว
ไม่ปลอดภัย
เกือบไปแล้วนี่เรา
ต้องหายามาชุบพี่อ่านแล้วไม่ปลอดภัย
ต้อง ต้องหนีทั้งเวนดิโก้ต้องหนีทั้งมนุษย์ต่างดาวเราต้องไปดูยานมาว่ายานมันมีอะไรมันต้องมีบอสด้วยทุกคนไอ้เมื่อกี้นี่แค่ลองบอสต้องมีบอสที่ใหญ่กว่านั้น ท่านผู้ชมครับในคลิปนี้นะฮะท่านผู้ชมอาจจะคิดว่าเวลาเนี่ยมันผ่านไปแค่แป๊บเดียวนะฮะสองชั่วโมงกว่าครับกว่าที่ผมจะสามารถทำทุกอย่างได้ขนาดนี้นะฮะกำแพงนะครับผมแล้วก็กับดักเอาไว้ดักพวกคนป่านะครับที่พวกมันเนี่ยจะไม่สามารถเข้ามาทำอะไรเราได้เลยฮะเราทำแค่เนี้ยพวกมันก็วิ่งมาตุยนะครับและตอนนี้ต้องบอกได้ว่าของพร้อมหรือยังพูดได้คำเดียวว่ายังไม่พร้อมครับคือเราไม่มียาก่อนที่เราจะได้ขนาดนี้เนี่ยเราตายแล้วตายแล้วตายอีกนะครับแต่มันควรจะไปบุกแล้วเพราะว่าพี่ก็หุงง่วงแล้วนะครับเพราะงั้นแล้วเดี๋ยวเราจะไปบุก UFO กันนะฮะโอเคพร้อมหรือยังพี่ก็หุงไปไหนล่ะ
แล้ว
ไป นี่ไง UFO ที่มีแสงสีเขียวคือหัวหน้ามันถือปืนไว้เลย
เขียว
ปืนก็ไม่ดีเท่าไหร่หรอกไป
ให้เขาเปิดเหรอ
ได้
มา
ไป
เปิดก็เปิด
พวกมันเฮ้ยพวกมันพวกมันยังอยู่เหมือนเดิมนี่หว่าเฮ้ย
โอ้ย ใช่ใช่มันมัน drop เรื่อยๆเลย
มันเกิดใหม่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 
โอ้ ยโอ้โห ดาบมันตีโคตรเจ็บเลย
อืมโอ้ยเกือบไปแล้วเกือบไปแล้วโอ้
โอเค แล้วก็ประตูนี้ก็เปิด เฮ้ยใช่หัวหน้ามันหรือเปล่า
เออนั่นแหละหัวหน้ามันหัวหน้าบอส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 โอเคสวย
คืนกบคืนกบ
ไม่เป็นไรไม่ต้องห่วงครับวินดิโก้มันคงไม่เข้ามาในนี้ถ้าวินดิโก้เข้ามาในนี้มันจะฮามาก
โอ้ย โอเค
หัว headshot หัวหัวตัวหัวหัวหัวเออสวย
อะไรไม่ใช่เขา
เอาเอาแพนต้าเหรอโอ้แม่งแต่งตัวผู้หญิงแล้วหลงแล้วเราก็ต้องเอาศพมัน
โอเค แล้วก็เอาศพมาสแกนดวงตา
ห้อย ถือปืนรอไว้เลยถือปืนรอไว้เลย
อี อีอีอี
ข้างในมีอะไรอ่ะ มีตัวโอเคล่วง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 อีกตัวหนึ่งตัว โอเคล่วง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 
คนละนัดคนละนัด
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมีมีปืนปืนเลเซอร์จากไหนอ่ะ
เฮ้ย
อ๋อนี่ไงมันมีข้างบนนู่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 นปัง
มีตัวข้างบนเหรอ
มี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  ยิงโอเคล่วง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 
ด้วยดิ
โอ้ยมันมีมันมีตัวอยู่ข้างบน
อุ้ยมีอีกตัวหนึ่ง
สองฝั่งเลยเฮ้ยแล้วฝั่งนี้เล็งยากว่ะเดี๋ยวต้องต้องใช้มุมมองนี้มุมมองนี้ เนี่ยล่วงล่วงล่วงหนึ่งล่วงหนึ่งหนึ่ง reload reload reload
แกนดวงตาอีกรอบนึง
โอเค
บุกมาเอาอะไรเนาะลำบากขนาดนี้
โอ้ยเอออะไรวะมีอะไรวะเนี่ยดูซิมีไหมมีตัวไหมมีตัวไหม
วิธีการค้าปืน ยู เอฟ โอ แล้วก็อะไรอีก
กล่องสมบัติ
อู้กล่องม่วง
เปิดนี้เปิดดูดิ
เดี๋ยวเดี๋ยวเขา
ว้ายเดี๋ยวได้ได้ได้ตัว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  เฮ้ยวิ่งก่อน
ตุยตุยอย่าตุยนะอย่าตุยนะ
เขาไม่ตุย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 
อุ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
โอ้เกือบตุยครับท่านผู้ชมเกือบตุย
โอเค เดี๋ยวขออนุญาตถ่ายรูปอุ้ย
เดี๋ยวอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งถ่ายรูปอย่าเพิ่งถ่ายรูปอย่าเพิ่งถ่ายรูปเชียร์ก่อนเชียร์ก่อนเชียร์ก่อน
เฮ้ยเดี๋ยวมันมาเรื่อยๆเหรอ เฮ้ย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 ใช้ผ้าพันแผลเลย
โอเคล่วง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 
มันตามเขามันตามเขา
เวลาเขายิงอยู่เขายิงอยู่
มันมีสองตัว
ตุยหนึ่งตุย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  โอเคล่วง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  โอเคระวังนะระวังนะระวังนะเฮ้ยหัวหน้าหัวหน้าหัวหน้าหัวไอ้โอ้ยโอ้ย
เฮ้ยบอสมา วิ่งวนวิ่งวน
reload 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 แม่งปืนก็ยิงรัวๆไม่ได้ ว้าว
โอเค
โอเคระวังนะโอเค เขาเปิดก่อนเขาขอเปิดก่อน
โอเค
ได้อะไร มันต้องเป็นอาวุธของมนุษย์ต่างดาว เขาได้ปืนปิ้วๆอ่ะ
เฮ้ย คุณเหมือนเขาเลยโอ้ยได้เพชร
ของพี่ก็หงได้เพชรผมได้ปืนปิ้วๆอ่ะพี่แฟนต้าได้ปืนปิ้วๆ
เขามีอันนี้อยู่ไงแล้วพวกนี้ล่ะ
มาดูมาดูมาดูทรัพยากรมันสิเนี่ยอันนี้เอาไปทำน็อตได้เนี่ยเฮ้ยอันนี้อันนี้อันนี้ของกินของกินมนุษย์ต่างดาว
อันนี้อะไรกินไม่อิ่ม อาหาร
เฮ้ยของกินมนุษย์ต่างดาว
อ่ะเก็บเลยเก็บเลยเก็บใส่กระเป๋าแล้ว
แค่นี้เหรอ แค่เนี้ยเฮ้ยตัวตัวตัวตรงนี้ไปได้ตรงนี้ไปได้ตัว
นี่ไง โอ้
ตรงนี้ไปได้
โอเคโอเค
ไปเลยไหม เห็นไหม warp นะ warp ปึ๊บปึ๊บ
ไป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 
ถืออาวุธไว้
วาร์ปกัน ออกมาทางไหน
ไม่รู้ทางไหนไม่รู้
ทางออก เออ ออกมาทางออก
อ๋อทางออกเอาแค่นี้เหรอ อันนี้เป็นข้อมูลนะถ้าเกิดว่าทุกคนอยากจะอยู่รอดจนถึง หนึ่งพัน วันนะครับทำแบบนี้ครับคือสร้างกำแพงล้อมรอบนะฮะและทำทางออกแค่ทางเดียวและเอากับดักมาวางครับและทุกคนจะสามารถอยู่รอดในนี้ แล้วก็ไปถึง หนึ่งพัน วันได้อย่างสบายๆเลยนะฮะดู และนี่คือ สิ่งที่ทุกคนจะได้รับครับหลังจากทำทุกอย่างนี้เสร็จแล้วฮะ ที่เหลือแค่ เอ เอฟ เค เลยนะฮะ เร็วๆสิคนดูรออยู่
แต่จะลำบากในหนึ่งร้อยคืนแรกใช่ไหม
ใช่
มา
ดู ไม่ต้องยิงไม่ต้องยิงครับไม่ต้องยิง
ชิว
อู้เสียงมันช่างฟินหูจริงเลยอ่ะทุกคนดูดิ
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
หนึ่งพันวัน
ได้มาแล้ว
ไม่ได้ยากอีกต่อไปครับผม โอเคมาเดี๋ยวเรารอเช้าครับผมแล้วเราก็จะไปบุกปราสาทกันนะครับไปเอาเพชรแล้วเราก็จะปิดคลิปเลยนะฮะวันนี้ไม่อยู่ถึงห้าร้อยวันหรืออะไรนะอืมเพราะว่าเราแค่อยากจะมาเห็น UFO นะฮะ แตกหนึ่งสวยพี่สวย สวยมากครับพี่มาลี โอเคแตกสองรอชาร์จรอชาร์จรอชาร์จ รอชาร์จ แตกสาม
หลังนี้ก็มีนะ
แตกสี่ แตกห้ารอชาร์จรอชาร์จทุกคนรอชาร์จ ข้างหลัง แตกหก อุ้ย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 วิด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 แตกเจ็ด กำลังชาร์จกำลังชาร์จกำลังชาร์จ
ตำแหน่ง เอ้า ลืมดู
แตกแปดเอามันไม่ยิงเราว่ะเอาสบายสิแบบนี้
ไง ไอ้พวกนี้ไง
เอามันยิงแล้วเอ้ยมันยิงแล้วมันยิงแล้ว มาดิ มาดิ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 จะมีสักกี่ตัวกันเชียว สักกี่ตัวกันเชียว
ไอ้พวกนี้เนี่ยไม่ต้องกลัวเลยฝั่งนี้ มา น่าจะมาอีก โอเค
โอ้โห ฮิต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 
หลายคนเลย เปิด เปิดก่อน
เย
เปิดก่อนเปิดก่อนเข้าไปก่อนเข้าไปก่อนเข้าไป
้ เปิดก่อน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 แย่ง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 
มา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 ไม่ ไม่
แย่งแย่งแย่งเปิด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 
มา ใครเร็วใครได้
ใครเร็วใครได้ครับ แล้วผมได้ไง
เออ
เอ้า เปิด
<chuckles>
ตัวได้อะไรอ่ะ
เขาได้โล่
เขาได้เครื่องปฐมพยาบาล
<chuckles>
โอ้มาเอาเพชรดีกว่าเพชรดีกว่าโอ้อะไรครับเนี่ยทุกคน
<chuckles> ใคร <coughs> ใครเร็วใครได้
เก็บเพชรดีกว่าไม่สนละ
อันนี้เพชรได้ทุกคน โอ
เพชรดีกว่าเก็บเพชรดีกว่าโอ้้
จะได้น้อย
เอาพี่แฟนต้าได้เกาะขาว <laughs> โอ้ยังห่วยเลยอะ โอเคทุกคนครับสรุป UFO นะครับผมนะฮะอัปเดตใหม่ที่อัปเดตเข้ามาครับก็จะมีเป็น UFO มาตกนะฮะแล้วก็จะมีฐานให้เราเข้าไปสู้สู้เสร็จนะฮะก็จะมีกล่องสมบัติให้เราเปิดเนี่ยมีโอกาสได้เพชรนะฮะได้ปืนนะครับของมนุษย์ต่างดาวนะครับอืมประมาณนั้นนะครับผมก็สนุกดีนะครับอาวุธก็ จะบอกว่าดีได้ไหมอ่ะ อืมยังไม่เท่าไหร่นะฮะเดี๋ยวคลิปหน้าเราจะมารีวิวอาชีพใหม่ก็แล้วกันครับเห็นแล้วเท่มากนะฮะเดี๋ยวจะมารีวิวให้ดูนะครับสำหรับคลิปนี้ครับถ้าชอบครับอย่าลืมนะกดไลค์กด Subscribe กันด้วยครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าคลิปต่อไปเราจะมาทำอะไรอีกก็อย่าลืมมารับชมกันด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับไปแล้วครับ